ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ธรรมมันจะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว แต่บัดนี้เราจะตกไปในที่ชั่วที่เรารู้ว่าเรามีศักยภาพมีคนเขาเห็นว่าเรามีศักยภาพ <laughs> ตอนนี้เราจะตกไปในที่ชั่ว <laughs> พอรู้ตัวเองมีศักยภาพแล้วก็ไม่ทำอะไร นอนให้มันมาเอง เหมือนกับไปกินอาหารในห้องเต้แล้วก็ไปนอนเฝ้าอาหารอยู่ในห้องเต้ มันจะอิ่มเอง มันต้องรู้จักตัวเอง ในภาคปฏิบัติ ถ้าตามตำราหลวงปู่เทศ เดี๋ยวนี้เราเป็นผู้ปฏิบัติร่วมกันเฉยๆเป็นร่วมปฏิบัติร่วมกัน แต่จะคุยกันเรื่องการปฏิบัติเราต้องรอไปคุยกันตอนอายุ ครบรอบ80 ปีก่อน คือ ตำราหลวงปู่เทศ ท่านบอกว่าดูตอนปฏิบัติไปตอนอายุ60 ปี แล้วถึงมาคุยกันมันว่าอย่างนั้น ถึงว่าหมูหรือจ่าหมาหรือแมว หลวงปู่เทศตำราหลวงปู่เทศ ตอนนี้เราเป็นผู้ปฏิบัติร่วมกัน คอยประคองกันไป ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ธรรมดา ได้บ้างเสียบ้างก็ธรรมดา ให้ความสำคัญกับต้นไม้ในบ้าน แต่ ต้นไม้ในบ้านนี่แล้วว่ามันเกะกะ บางทีขี้เกียจกวดใบมันขี้เกียจทำความสะอาดขี้เกียจทำอะไรต่ออะไรต่างๆเราไปให้ความสำคัญกับการปลูกต้นไม้ ในป่า ต่างกันยังไง ต้นไม้ในบ้านเนี่ยเราจะตัดทิ้งหมด แต่จริงๆแล้วทางตำราทางพุทธศาสนานั้น ต้องดูต้นไม้ในบ้าน ไม่ได้ไปดูต้นไม้นอกบ้าน เราไปปลูกต้นไม้ในป่า เราไปปลูกป่าโดยธรรมชาติของป่ามันมีอยู่แล้วป่าไม้ แต่เราไปปลูกแล้วก็ไม่เคยดูแล มีแต่ว่าปีนี้เราไปปลูกต้นไม้ได้100 ต้น200 ต้น300 ต้น เราไปปลูกได้5 ไร่10 ไร่20 ไร่100 ไร่1,000 ไร่10,000 ไร่แสนไร่ แต่เคยไปดูแลมันไหม ต้นไม้ที่เราปลูกในป่า เคยไป ดูมันไหมว่าไฟไหม้ไปกี่ไร่ ต้นไม้ที่อยู่ในป่า ก็คือไฟไหม้ป่าทั้งป่า แล้วอยู่ไหนล่ะที่เราปลูก หมดเวลาต้นไม้อยู่ในบ้านนะมัน ไม่ดูแลรักษา ไม่เอาใจใส่ ไม่ให้ความสำคัญ ไปเหยียบย่ำทำลายต้นไม้ในบ้าน ลองคิดให้มันดี เราเป็นผู้ร่วมปฏิบัติร่วมกันปฏิบัติ เราก็ต้องสนับสนุนซึ่งกันและกัน อะไร เราก็เป็นต้นไม้ในบ้าน อยู่ในองค์กรเดียวกัน วิธีการคิด เราให้ต่างเวลาก็ให้โอกาสซึ่งกันและกัน ใครก็ตามที่เข้ามาอยู่ในองค์กรเรา เราก็สนับสนุน ปลูกฝังศรัทธาให้แก่กล้าขึ้น ปลูกฝังความเพียรให้แก่กล้าขึ้น ให้เป็นบุคคลประพฤติธรรมที่สมควรกระทำ นั่นถึงว่าให้ความสำคัญกับต้นไม้ในบ้าน ไม่ใช่เหยียบย่ำทำลายต้นไม้ในบ้านเสียหมด ด้วยรูปแบบต่างๆนั่น วิธีการคิดของผู้ปฏิบัติ วิธีการคิดของ ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถึงว่าปูชาจะปูชานิยานัง เอตมังคลมุตตมังเป็นอุดมมงคลอันสูงส่ง คือว่า ปลูกฝัง บุคคลในองค์กร ให้มีศรัทธาให้มีความสามารถในการประพฤติธรรมที่สมควรกระทำ ถ้าหากใครก็ตามที่ประพฤติธรรมสมควรกระทำแล้ว เราก็อย่าไปรบกวนเขา เราอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเขา อย่าไปคิดนอกลู่นอกทาง ก็อย่าให้ใจมันเป็นพิษนั่นเห็นไหม คนเขาไปเตือนเรา อย่าให้ใจมันเป็นพิษ คนส่วนมากจะพยายามทำตัวเองให้มันเป็นพิษกับสังคม เป็นพิษกับองค์กร ไม่ได้ ให้ความสำคัญกับองค์กรของตัวเอง ไปสนับสนุนองค์กรต่างๆสารพัดองค์กร สารพัด นอกบ้าน สารพัดเรื่องที่เราจะต้องไปสนับสนุนไปทำอะไรต่ออะไรต่างๆ แต่ในบ้าน กลับไม่ทำอะไรเลย มีแต่เหยียบย่ำทำลาย ไม่ดูแลรักษาไม่เอาใจใส่อย่างปลูกต้นไม้ก็ไม่รดน้ำมัน ได้ปลูกแล้วทิ้งหนี นั่นปลูกต้นไม้ในบ้าน ฉะนั้นเราได้พึ่งร่มเงา ของอาชีพ เราเป็นผู้ปฏิบัติเราก็ถืออาชีพของผู้ปฏิบัติ เลี้ยงชีวิตเราด้วยอาชีพของเรานั่น เห็นไหม ชีวิตที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะเรามีอาชีพคือนักบวชหรือผู้ปฏิบัติ หรือนักพจน์ ใครก็ตามที่เข้ามาปฏิบัติตามแนวทางคำสั่งสอนของพระเจ้า ชื่อว่าพระสงฆ์ ก็เป็นพระสงฆ์ด้วยกันทั้งหมด ปฏิบัติไปร่วมกันไปอีก60 ปี แล้วถึงมาว่ากัน หมูหรือจ่าหมาหรือแมวตอนอายุ80พอเราเข้ามาบวชตอนอายุ20หรือเราเข้ามาประพฤติธรรมตอนอายุ20แล้วอยู่ไปจนถึงอายุ80 ปีคือได้60 ปี ของการประพฤติธรรม นั่นแหละถึงรู้ว่าเราเป็นผู้ดูแลบ้าน หรือเป็นผู้ปลูกต้นไม้ในบ้าน หรือเราเป็นร่มเงาของบ้าน หรือเราเป็นบุคคลที่เหยียบย่ำทำลายบ้านของเราเอง นี่ต้อง คอยสังเกตตัวเองอย่าให้มันเป็นพิษ เราจะต้องสังรวม กิตตะสังวโรสาธุสังรวมจิต สีลังสังวโรสาธุสังรวมศีล ฉะนั้น วิธีการปฏิบัติ เราจะเอาอะไรมาเป็นอุทาหรณ์ ในการปฏิบัติ เราทำได้หมด เพราะธรรมเป็นของที่มีอยู่ทั่วไป ไม่ใช่ธรรมอยู่เฉพาะกับผู้เจ้านะ ธรรมเป็นของที่มีอยู่ทั่วไปผู้เจ้าบอกไว้ ว่าธรรมเป็นของที่มีอยู่ทั่วไป แล้วแต่ว่าเราจะคิดอะไรที่มันเป็นธรรมไม่เป็นธรรม อย่างบ้านของเราก็คือองค์กร ทางพุทธศาสนานั่นเป็นบ้านของเรา เป็นอาชีพของเราคือเป็นนักบวชเป็นนักพจน์เป็นผู้ปฏิบัติในอาชีพของนักบวชนั่น เมื่อเราอยู่ในอาชีพของนักบวชแล้วบัดนี้เราก็ตั้งใจปฏิบัติ ตั้งใจ ทำให้เต็มสติกำลังของเรา ในด้านเราจะทำด้านไหนด้านธรรม สมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐาน หรือฌานคือการเพ่ง ให้มันเกิด เป็นสัจธรรมขึ้นมา หรือให้มันเป็นอริยสัจขึ้นมาที่ว่าอริยสัจสี่ คำว่าทุกข์สมุทัยมรรคนิโรธมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ในองค์กรของเราคือร่างกายของเราเนี่ยเป็น อริยสัจสี่ ความแก่ความเจ็บไข้ได้พยาธิ ความแตกสลายนั่น มีอะไรที่มันจะทุกข์เกินความแตกสลาย ที่เรียกว่าอริยสัจ ถ้าเรามีความหลงบัด มันจะทุกข์มากขนาดไหน ถ้าเรามีความรู้มันก็มีความสุขมันแตกสลายก็ดี เราจะได้ไปเอาภพใหม่ที่ดีกว่านั่น ฉะนั้นวิธีคิดมันขึ้นอยู่กับวิธีคิดอย่างเดียว ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิเท่านั้นนั่น ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติวิธีการอะไรต่ออะไรต่างๆเราจะต้อง มีอุบายและวิธีการของตัวเอง ที่จะทำงาน ที่จะรักษาบ้านของตัวเอง ร่างกายของเรานี่ก็เป็นบ้านอันหนึ่งของใจ อาวาสนี้ก็เป็นบ้านอันหนึ่งของกาย ในอาวาส ในเสนาสนะเป็นบ้านของกาย แต่กายนี่เป็นบ้านของใจบัดนี้ เราจะปลูกฝังใจของเรา ให้เกิดความรู้ความฉลาดยังไง ในศีลในธรรมในข้อปฏิบัติต่างๆธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้ามีอยู่แล้วทั้งหมด ใครจะประพฤติธรรมให้สมควรกับธรรมผู้เจ้าก็ไม่ได้ห้าม ฉะนั้น ในเมืองราชคฤห์ในสมัยก่อน พวกครูทั้งหกก็มายึดเมืองราชคฤห์นี่เป็น หลักในการปฏิบัติ ในการเผยแพร่ ทำคำสอนของตัวเอง ครูทั้งหก ที่ปักหลักอยู่ในเมืองราชคฤห์นี่ก็มีสนชัยปริพาชก ปักหลักอยู่ในเมืองราชคฤห์นอกจากนั้นพอมาประกาศพระศาสนาในเมืองราชคฤห์แล้วก็ หลีกไป หนีออกไป แต่ที่ปักหลักอยู่กับสนชัยปริพาชกในเมืองราชคฤห์ อีก5 คนก็หลีกตัวออกไป ปล่อยให้สนชัยปริพาชกนี้อยู่ ฉะนั้น ครูทั้งหกนี่ วันหนึ่งผู้เจ้าเข้าไปเยี่ยม สำนักของสนชัยสำนักของพวกปริพาชก ที่ตั้งสำนักอยู่ที่ให้อาหารนกยูง ให้อาหารนกยูง มีปริพาชกคนหนึ่ง จะสรรเสริญคุณของผู้เจ้าหรือสรรเสริญ บริษัทสี่ของผู้เจ้าว่าเป็นบุคคลที่ ไม่ทำลาย ป่าไม้ของตัวเอง ไม่ทำลายบ้านของตัวเอง สรรเสริญ ปริพาชกคนนี้สรรเสริญ บริวารบริษัทสี่ของผู้เจ้า ตั้งแต่ภิกษุสงฆ์ลงไปจนถึงสามเณรถึงอุบาสกอุบาสิกา เป็นบุคคลที่มั่นคงในศาสนา มั่นคงในศาสดาคือผู้เจ้า ถึงแม้เข้ามาประพฤติปฏิบัติอยู่ชั่วระยะหนึ่ง แล้วก็หลีกตัวออกไป ก็ไม่ทำลาย วัดของตัวเอง ไม่ทำลายอาวาสของตัวเอง คือคำสั่งสอนของผู้เจ้ายังยึดถือเป็นหลักอยู่ ไอ้ปริพาชกคนนี้สรรเสริญ บริษัทบริวารของผู้เจ้าไม่เหมือนกับบริวารของพวกปริพาชกต่างๆไม่ว่าจะเป็นของครูทั้งหก ก็ตามอะไรต่ออะไรต่างๆก็ตาม แล้วดีไม่ดี ต่อว่าอาจารย์อีก ปริพาชกคนนี้เล่าให้ผู้เจ้าฟัง ผู้เจ้าบอกว่าเธอ สมควรพอสมควรแล้วที่พูดมาทั้งหมดเราเข้าใจดี ฉะนั้นเธอจง หย่อนโสดลงฟัง เราจะแสดงธรรมให้ฟัง เงียบ <laughs> ตั้งใจฟังด้วยความเคารพ ผู้เจ้าก็แสดงอนุปุพพิกถาศีลกถาภาวนากถา อริยสัจสี่ มีความเลื่อมใสศรัทธา ในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า เอ๊ะได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันหรือเปล่า ตำราตรงนี้จำไม่ได้ น่าจะได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเพราะส่วนมากแล้วพระเจ้าแวะเข้าไปในสำนักปริพาชกที่ไหนก็ตาม ตัวหัวหน้าปริพาชกในที่นั้นหรือบริวาร ในที่นั้น จะพากันเลื่อมใสศรัทธาในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า ได้มาเยอะเลยไปแต่ละที่แต่ละที่ในสำนักของปริพาชก เพราะจะไปพูดถึงเรื่องครูบาอาจารย์ของปริพาชกสรรเสริญ พวกปริพาชกต่างๆเขาจะมาสรรเสริญบริษัทสี่ของผู้เจ้า แล้วก็ไปพูดถึงเรื่องบริษัทสี่ของ พวก ปริพาชกต่างๆพวกครูทั้งหก แต่ผู้เจ้าบอกว่าเปล่าประโยชน์ในการไปพูดไอ้ตรงนั้นต้องยองสดลงฟัง เราจะแสดงธรรมให้ฟัง พระเจ้าพูดอนุบุพพิกถามาจากไหนคำว่าอนุบุพพิกถา อนุบุพพิกถานี่คือจะพรรณนาตั้งแต่ก่อน ที่เราจะมาเกิดในเมืองมนุษย์ มันมี เทวโลกพรหมโลก มันมีการพวกเรานี่เป็นบุคคลที่เลื่อมใสศรัทธาในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า องค์ใดองค์หนึ่ง มีมรรคเป็นที่ตั้งของใจ แล้วก็ เมื่อถึงคราวสิ้นชีพแล้วก็ไปอยู่ในสวรรค์ พอเคลื่อนตัวออกจากสวรรค์ลงมาเกิดในมนุษย์ พอมาเกิดในมนุษย์นี่ก็มีโอกาสที่จะได้พบผู้เจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า เลื่อมใสศรัทธาในการตรัสรู้ของผู้เจ้าแล้วเราก็ออกประพฤติปฏิบัติตาม คำสั่งสอนของผู้เจ้านั้น สุดท้ายมาก็มาพิจารณาอริยสัจสี่ ก็มีดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นตั้งอยู่สิ่งนั้นสลายไปเป็นธรรมดา ก็เรียกว่าเป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรมนั่น ฉะนั้นปริพาชก เหล่านี้ก็มีบริวารไม่ ที่ให้อาหารนกยูงนี้ก็มีบริวารอยู่เยอะเหมือนกันเป็นร้อย แล้วก็มี 40-50 คน หรือ กึ่งหนึ่ง มาเลื่อมใสศรัทธาออกบวชตามเสด็จผู้เจ้าภายหลังมา พวกปริพาชก ฉะนั้นพวกเรา ที่เข้ามาปฏิบัติ ที่เข้ามาตั้งใจประพฤติปฏิบัติตั้งใจทำความภาคความเพียรพยายามเฝ้าสังเกตตัวเอง เราอยู่ในวัดนี่ เราส่งเสริมวัดไหม เราส่งเสริมองค์กรของเราไหม หรือเราเหยียบย่ำทำลายองค์กรเหมือนกับว่าต้นไม้ อยู่ในบ้านของเรา เราเห็นต้นไม้นี่เป็นสิ่งที่รำคาญ ตัดกิ่งมันบ้างโค่นต้นมันทิ้งบ้าง เห็นไหม ว่าต้นไม้มันเกะกะหรือต้นไม้มันทำให้เกิดบ้านพัง หรือกิ่งมันหักมาทับบ้านบ้างอะไรต่ออะไรต่างๆแต่ต้นไม้นอกบ้านเราไปปลูก แต่ต้นไม้ในบ้านเนี่ยเราตัดกิ่งมันออก หรือถากถางมัน พอตอนมันเหลือแต่ตอแล้วบัดนี้จะรู้จักว่ามันร้อน มาคิดดูที่ว่าเมื่อครูบาอาจารย์ มรณภาพไปแต่ละองค์แต่ละองค์ เรียกว่าแพแตกเลยล่ะบัดนี้นั่น มาดูที่ว่าเหมือนกับแพแตก นก ที่เคยเกาะอยู่ในต้นไม้ต้นนั้นก็จะแตกไปคนละทิศละทาง เพราะต้นไม้ต้นนั้นโค่นลงมาแล้วนั่น อาศัยร่มเงาของต้นนั้นไม้นั้นไม่ได้แล้วบัดนี้ก็ไปแล้วบัดนี้ ไปกันคนละทิศละทาง เหมือนกับพ่อแม่ของเราที่อยู่ในบ้านเรา เราก็หาว่าพ่อแม่เป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้แล้วแต่จะกล่าวหา พูดมากอะไรต่ออะไรสารพัดที่จะพูด พอตอนพ่อแม่ถึงแก่กรรมไปแล้วบัดนี้ตัวเองหรือเมื่อ ร้องไห้เอาเป็นเอาตายนั่นเห็นไหม วิธีการคิด ฉะนั้นหลักการคิดพวกนี้เราจะต้องทำความเข้าใจกับตัวของเรา บางอย่างเราเอามาเทียบเคียงได้ คนอย่างต้นไม้ตามทาง โค่นมันทิ้ง ว่ามันเกะกะบ้างว่ามันไอ้นู่นไอ้นี่จะขยายถนนจะทำอะไรต่ออะไรต่างๆแต่พอเราค้นไปแล้วบัดนี้ มันได้อะไรล่ะ ทำไมเราไปปลูกต้นไม้กว่ามันจะโตขนาดนั้นขึ้นมา บางต้นเป็น100 ปีเป็น40-50 ปี นั่นวิธีคิด ฉะนั้นพวกเราหาอุบายและวิธีการต่างๆที่จะมาจัดการกับตัวของเรา ด้วยรูปแบบต่างๆในภาคปฏิบัติ คำว่าปฏิบัติ หรือปฏิเวท เราลงมือปฏิบัติ กับบรรพบุรุษของเราพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราให้ความเคารพนบน้อม ท่านจะว่าอะไรก็เรื่องของพ่อของแม่ มีแต่ให้ขุมทรัพย์กับเราทั้งนั้นพ่อแม่ ไม่มีอะไร <coughs> แน่มันจะไอละ